สวัสดีค่ะพ่อพี่น้อง มาพบพ้อกับสาวเนยอีสานคาบข่าวนะคะ มื้อนี้สิมาอัปเดตข่าวของน้องอุ๋งอิ๋ง รัตนาภรณ์ สาวน้อยเพชรบ้านแพงค่ะ ต้องบอกก่อนว่าช่วงนี้กระแสน้องดีมากๆ นะคะ บ่ว่าสิเป็นเรื่องอีหยังก็ตามแต่ มื้อนี้สิมาย้อนฟังคำที่น้องได้ออกมาเว้านะคะว่า สิ่งที่หนูจุกที่สุด ถือว่าจุกที่สุดในชีวิตเลย พ่อแม่ยังบ่เคยเว้าค่ะพี่น้อง เป็นเรื่องที่ FC ไม่ว่าเป็น FC สิ เป็นเรื่องที่ชาวเน็ตนะคะ ที่ได้ผ่านมาเห็นน้อง มันมีประเด็นที่สำหรับน้องอุ๋งอิ๋ง เพราะว่าอุ๋งอิ๋งสาวน้อยเพชรบ้านแพงนี่มันมีคนบอกมาแต่ไหนแต่ไรแล้วว่าน้องน่ะเหมือนแม่ฮันนี่ เหมือนแม่ฮันนี่มาเกิดใหม่ไหม นู่นนั่นนี่นะคะ อันนี้ก็เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะคะ แล้วแต่ไผสิเชื่อบ่เชื่อ แต่ว่าน้องก็บ่เคยออกมาว่าเจ้าของคือเด้ น้องไม่เคยออกมาพูดเลยว่าตนเองน่ะเหมือนแม่ฮันนี่นะ ฉันนี่คือแม่ฮันนี่นะ เพราะว่ามันก็มีหลายๆ เหตุการณ์ที่คนคิดว่าน้องเป็นแม่ฮันนี่ ว่าสิเป็นนิ้วของน้องเอง น้ำเสียง การร้อง การรำต่างๆ นานานะคะ แล้วก็ตะกี้ตอนน้องเข้ามาใหม่ๆ ย้อนกลับไป ไปศาลแม่ฮันนี่ยามใด จกหวยแบบลูกปิงปองออกมายามใด ได้เลขสู่งวดจนกลายเป็นเจ้าแม่หวยเลย เฮ็ดให้น้องดังมาจากตรงนั้นก็มีอีกส่วนหนึ่ง แล้วก็ไม่ว่าจะเป็นอะไรก็มีแต่แม่ฮันนี่ แม่ฮันนี่ จนมันมีกระแสออกมาว่า เออ หยุดเถอะ หยุดให้น้องเป็นเหมือนคนนั้นคนนี้ เพราะว่าน้องก็คือน้อง อุ๋งอิ๋งก็คืออุ๋งอิ๋ง แต่บางคนเขาเชื่อก็คือแล้วแต่ความเชื่อของคนอื่น แต่คนไม่เชื่อก็มาพูดลบๆ เสียหายให้กับน้องค่ะพี่น้อง เพราะว่าสำหรับเรื่องนี้ไปเห็นนะคะ ทางเพิ่นเอามาลงกะปล่อยผ่านบ่ได้นะคะ เพราะว่าเป็นสิ่งที่น้องออกมาเว้าทั้งน้ำตา อุ๋งอิ๋งนะคะ ทั้งเว้าทั้งไห้ สุดท้ายก็กลั้นน้ำตาไม่ไหวทั้งพ่อทั้งแม่ เพราะว่าน้องล่าสุดที่ว่าหนุ่มโจนะคะ สาวน้อยเพชรบ้านแพงได้มีการเฮ็ดแบบสอนคอร์สออนไลน์นะคะ เป็นโจ 2 เพราะว่าโจ 1 น้องบ่ได้ไป โจ 2 น้องก็เลยได้มีโอกาสไป และได้ไปถือไมค์พูดคุยกับคนที่มาลงคอร์สเรียนนะคะ บ่ว่าสิเป็นการพาหาเงิน ประสบการณ์ต่างๆ ที่น้องได้มา ส่วนหนึ่งที่นั่งอยู่หั้นก็เป็น FC อุ๋งอิ๋งนำคือกัน และอุ๋งอิ๋งก็ได้มีการขึ้นบนเวทีนั่นแหละ แล้วก็เนี่ยค่ะพี่น้อง บ่แม่นขึ้นบนเวทีสิ ออกไปข้างหน้า แล้วก็ได้มีการพูดประโยคนึงออกมา ซึ่งได้ฟังแล้วก็จุกอกแทนน้องอีหลีค่ะ เพราะว่าบางคนฟังไม่ทันเนาะ เดี๋ยวจะขึ้นไว้ให้ว่าเป็นคำว่าอะไรนะคะพี่น้องในเรื่องนี้ เพราะว่าน้องออกมาพูด แล้วก็ตอนแรกก็ยิ้มแย้มแจ่มใส เว้าไปเว้ามาน้ำตาไหล น่าจะเป็นความ เอิ้นว่าอัดอั้นตันใจ ความเก็บไว้โดน เพราะว่ายอมรับเลยว่าอุ๋งอิ๋งบ่เคยออกมาบอกอีหยังแบบนี้ บ่ว่าสิมีดราม่าอีหยัง อุ๋งอิ๋งบ่เคยออกมาโพสต์ อุ๋งอิ๋งบ่เคยออกมาตอบโต้ อุ๋งอิ๋งบ่เคยออกมาแบบเว้านั่นเว้านี่ตอบโต้กระแสของเจ้าของนะคะ นี่เป็นครั้งแรกที่น้องเปิดใจและมีคนถ่ายลงเปิดใจกับทางพ่อแม่นะคะ ต้องขออนุญาตจากลือชานวะสิมายนามนะคะ เพิ่นบอกว่าอุ๋งอิ๋งกลั้นน้ำตาไม่ไหวเพราะสิ่งนี้ ไปฟังกันค่ะพี่น้อง ประมาณ 1 นาทีกว่าๆ นะคะ สำหรับอันนี้ค่ะ
แล้วมันมีคำหนึ่งที่หนูจุกที่สุดก็คือคำว่าไล่หนูไปตายเหมือนแม่ฮันนี่ แล้วคือมันเป็นคำที่มัน จุกมาก ทั้งๆ ที่พ่อกับแม่หนูก็ยังไม่เคยพูดอย่างนี้กับหนู แล้วคือมื้อนั้นน่ะ หนูก็คุยนำแม่ เราว่านำแม่อยู่ แม่ก็ถามหนูตลอดว่า ไหวบ่ โอเคบ่ ทุกคนในสาวน้อยคือให้คำอธิบายของหนูแบบ เออ หนูปล่อยวางนะ หนูบ่ต้องไปสนใจข้อความที่มันลบๆ ตั้งใจเฮ็ดงานก็พอ แล้วคือถ้าบ่มีพ่อโจ บ่มีสาวน้อย บ่มีพ่อกับแม่คอยให้กำลังใจหนู คือมื้อนั้นหนูสติแตกแฮง หนูย้านหนูบ่ได้เป็นมาส่ำนี้ แล้วก็อยากบอกว่าอยากให้พ่อแม่ FC สู้เด้อจ้ะ ถ้าใครอยากมีตัวตนก็ นี่ค่ะ ผู้หญิงนะคะ
นั่นแหละค่ะพี่น้อง ฟังส่ำนี้ก็จุกแล้วนะคะ ผู้ใดฟังคลิปเต็มก็คือสิฮ้องไห้ไปนำน้อง เพราะว่าน้องบอกว่าวันนั้นก็คือสติแตกเลย อาจจะบ่ได้มาถึงมื้อนี้ด้วยซ้ำนะคะ อาจจะแบบหยุดอยู่ตรงนั้นเลยก็ได้ เพราะว่าสติแตกไปแล้ว หลังจากที่มีคนว่าไล่ให้น้องน่ะไปตุย ไปตายเหมือนแม่ฮันนี่ ไปเสียชีวิตเหมือนแม่ฮันนี่ คันอยากคือหลายอะนะ ประมาณนี้ เพราะบางคนก็แบบไม่ชอบที่มาเปรียบเทียบว่าอุ๋งอิ๋งเหมือนแม่ฮันนี่ ซึ่งอุ๋งอิ๋งบ่เคยเปรียบเทียบเจ้าของเลย มีแต่คนแบบที่เขามีความเชื่อมาเปรียบเทียบ และบัดที่นี่นะคะ น้องก็บอกว่าก็พ่อแม่ก็ถามว่าอีหล่าไหวบ่ ซั่นจั่งซี้ แล้วก็มีทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพง บ่ว่าสิเป็นหลายๆ คนหลายๆ ท่านบอกว่าอีหล่าอย่าไปสนใจนะคะ ขอให้ก้าวผ่านไป อย่าไปสนใจประเด็นลบๆ แบบนี้ ก็คือตั้งใจทำงานก็พอ แล้วน้องก็บอกว่าคันบ่มีสาวน้อยเพชรบ้านแพง บ่มีพ่อโจยพ่อแม่ในมื้อนั้นนะคะ ก็คือสิบ่มีอุ๋งอิ๋งในมื้อนี้ เพราะว่าน้องก็คือเด็กน้อยคนหนึ่งนะคะ คันได้รับอีหยังแฮงๆ เข้ามาเนี่ย เพราะว่าจากที่ติดตามน้องมา ดราม่าน้องนะคะ บางอย่างบางสิ่งบางอย่างคนที่บ่มักน้องน่ะ แรงมากๆ นะ มาบอกให้น้องนะคะ แต่ละคนนี่อู้มีแต่คำแฮงๆ ทั้งนั้นเลย จนเฮ็ดให้แบบเนี่ยขนาดโตกว่าน้องมาเยอะก็ยังแบบรู้สึกว่ารับไม่ได้ และน้องยังเด็กแล้วก็ทำงานเหนื่อยมากๆ บ่ว่าสิเกิดปัญหาอิหยังกับแบบอุ๋งอิ๋ง อุ๋งอิ๋ง อุ๋งอิ๋ง คนสร้างนี่โอ้ยเนี่ย อันนี้ก็ถือว่าแฮงมากๆ นะคะ ที่ว่าไล่ให้น้องไปตุยนะคะ พี่น้อง ถือว่าแบบ ถือว่าแช่ง ถือว่าแบบ เป็นคำที่แบบ เออ แต่น้องก็สู้มาเลยจนฮอดซุมื้อนี้ค่ะพี่น้อง แล้วสุดท้ายน้องก็บอกว่าให้พ่อๆ แม่น่ะ ที่อยู่หน้าเวทีในตอนนั้นให้สู้ บ่ว่าจะเกิดอิหยังขึ้นให้สู้ แล้วก็ให้ตั้งใจทำนะคะ ผู้ใดอยากมีเงินก็ซี้ไปทางบอสโจ บอกว่าบอสโจ นมณีนี่แหละเป็นคนที่พาหาเงินหาทองนะคะ เพราะว่าวันนั้นก็เป็นการลงคอร์สเรียนเนาะ ก็ให้เชื่อมั่นในคนที่มาสอนเฮา จั่งใดก็พากันไปพัฒนากันเอา แต่สำหรับตัวน้องอุ๋งอิ๋งเอง น้องเป็นคนดีนะคะ เป็นคนที่ไม่เคยคิดลบกับใคร สิ่งที่น้องได้กลับมาคือมีแต่คนรัก คนตุ้ม คนโฮม พี่น้องเลยล่าสุดนี่เห็นว่าไปซื้อกระเป๋า เตรียมตัวเดินทางไปญี่ปุ่น เพราะว่าพ่อๆ แม่ๆ แม่ฮักทางญี่ปุ่นรอแล้ว น้องจะได้ไปออนทัวร์ ไปทัวร์คอนเสิร์ตที่ญี่ปุ่นนะคะ เป็นการไปต่างประเทศครั้งแรกของน้องอุ๋งอิ๋งสาวน้อยเพชรบ้านแพง อัปเดตน้องก็มีการอัปเดตไปเรื่อยๆ นะคะ ความปังของน้องก็อัปเดตไปเรื่อยๆ นี่คือสิ่งที่ทำให้เห็นเลยว่าความดีชนะทุกอย่างจริงๆ น้องไม่เคยตอบโต้อะไรก็จริงนะคะ เฮ็ดให้น้องเนี่ยแต่สิ่งดีๆ เข้ามานะคะ บ่ว่าจะเป็นเงินเป็นทอง เป็นคนฮักคนตุ้มคนแพง นั่นแหละค่ะพี่น้อง คนที่บ่หวังดีกับน้อง คนที่บ่มักน้องกะ โอ้ ขอให้เขาล้มไปซะ ข้างหลังอดีตเคยผ่านมา แต่ว่านี่คือน้องออกมาบอกให้ฟัง เพราะว่าน้องอะจุกมากๆ สำหรับคำนี้ อาจไม่ได้ไปต่อเลย ถ้าไม่มีพ่อแม่ในวันนั้น เห็นไหมเนี่ย พ่อแม่ก็ร้องไห้ค่ะพี่น้อง มันแบบเป็นน้ำตาแห่งความซาบซึ้งตื้นตันใจที่คนเป็นพ่อเป็นแม่เนาะ มีคนมาว่าให้ลูกเจ้าของปานนี้น่ะ โอ้ย แม่นไผๆ กะสูนเด้อพี่น้อง แม่นเจ้านะ คันสมมุติมีคนมาไล่ให้ลูกสาวลูกชายเจ้าไปตุย เจ้าสิคิดจั่งใด สำหรับคนที่เว้าให้น้องจั่งใดก็ฝากไว้นำ สำหรับคนที่คิดลบกับน้อง บ่มักน้องก็ปล่อยผ่านนะคะ ศิลปินในประเทศไทยมีเป็นร้อยเป็นพัน ให้ติดตาม ไปติดตาม ไปหาคอมเมนต์ดีๆ ให้คนที่เจ้ามัก คนที่เจ้าบ่มักเจ้าก็ปล่อยผ่านไปซะ อย่าสับไปอคติกับเพิ่นหลาย มันเฮ็ดให้เกิดปมในใจ ทำให้เกิดแบบความแบบรู้สึกคิดลบติดลบในใจของตัวศิลปินที่ได้รับมานั่นเองค่ะ สำหรับวันนี้ก็ฝากเป็นกำลังใจให้น้องอุ๋งอิ๋งสาวน้อยเพชรบ้านแพง แล้วก็เป็นกำลังใจให้ทางพ่อแม่ด้วยนะคะ